จังหวัดชุมพร เมืองแห่งผลไม้ของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการส่งออกผลไม้ไปยังตลาดโลก ทุกๆปี ตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงสิ้นปี คือช่วงเวลาที่ราชาผลไม้อย่างทุเรียนหมอนทอง พร้อมออกสู่ตลาด หลังจากที่ทุเรียนภาคตะวันออกทยอยหมดไป โดยสภาพพื้นที่อันโดดเด่น ทั้งที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม และพื้นที่ตามแนวชายฝั่งอ่าวไทย ผสมผสานกับปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอ และดินที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ ทำให้ทุเรียนของชุมพรมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ผลกลมรี ร่องพูเด่น เปลือกบาง โคนหนามโต เนื้อหนาเนียนละเอียด สีเหลืองอ่อน รสหวานมัน กลิ่นหอมกำลังดี เมล็ดเล็กหรือบางครั้งก็ลีบ นี่แหละครับ เสน่ห์ของทุเรียนชุมพรที่ครองใจผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ อำเภอทุ่งตะโก หนึ่งในพื้นที่สำคัญของจังหวัดชุมพร ที่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนมากกว่า สามหมื่น ไร่ และโดยเฉพาะตำบลตะโก ที่นี่คือหัวใจสำคัญของการผลิตทุเรียนคุณภาพ สมาชิกในชุมชนมองเห็นศักยภาพและก็โอกาส จึงรวมตัวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลตะโก ครอบคลุม แปด หมู่บ้าน สมาชิกกว่า หนึ่งร้อย คน บนพื้นที่ปลูกกว่า หนึ่งพัน ไร่ หมู่ สิบสอง คือตำแหน่งของศูนย์เรียนรู้หลัก ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่รวมตัว แต่คือแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้จริง จากประสบการณ์ของเกษตรกรรุ่นเก่า ผสมผสานนวัตกรรมใหม่ เพื่อยกระดับการผลิตทุเรียนให้ได้มาตรฐานสูงสุด การรวมกลุ่มของที่นี่ไม่ได้มีแค่การปลูกเท่านั้น แต่ยังมีการวางแผนทั้งระบบ ตั้งแต่การจัดหาปัจจัยการผลิต คุณภาพดี ราคาถูก การใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพื่อลดต้นทุน ไปจนถึงการจัดการตลาดแบบครบวงจร สิ่งที่โดดเด่นก็คือการนำแอปพลิเคชันบันทึกข้อมูลทุเรียนเข้ามาใช้ โดยแอปพลิเคชันนี้จะทำการบันทึกข้อมูลทุกต้นในแปลง ตั้งแต่ช่วงออกดอก จนถึงวันเก็บเกี่ยว ปัจจุบันกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลตะโก ผลิตทุเรียนหมอนทองคุณภาพทั้งในฤดูและนอกฤดู ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ยาวไปจนถึงธันวาคม และบางปีก็ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยทีเดียวครับ เกษตรกรที่นี่รู้จักปรับตัวรับมือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เรียนรู้วิธีป้องกันโรคและแมลง พร้อมทั้งพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเคมีหรือชีวพันธุ์ก็ตาม การจำหน่ายผลผลิตก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการขายเอง การเหมาสวน ขายออนไลน์ รวมไปจนถึงการแปรรูปเป็นทุเรียนทอดกรอบหรือทุเรียนกวน เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับสมาชิกในกลุ่ม นี่คือพลังของการรวมกลุ่ม พลังที่ทำให้เกษตรกรยืนหยัดได้อย่างมั่นคง หากคุณคือเกษตรกรทุเรียนในพื้นที่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลตะโก เพื่อเรียนรู้ พัฒนา และเติบโตไปด้วยกัน
ส่วนทุเรียนทำตามมาตรฐาน จี เอ พี นะครับทุเรียนคุณภาพปลอดสารเคมี ทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตนะครับต้องดินกรวดในแปลงในส่วนเราดินดีดินขาดธาตุอะไรนะครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยเขาสนับสนุนงบประมาณมาให้เราทำกิจกรรมแปลงใหญ่แล้วก็เราทำต่อเนื่องมาจนถึงเท่าทุกวันนี้นะครับมันมีแปดกลุ่มแล้วก็มีประธานกลุ่มย่อยทั้งหมดแปดคนมีคณะกรรมการได้เรียบร้อยพอเรารวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่เราก็สามารถดูแลคุณภาพของผลผลิตเพื่อออกสู่ตลาดได้อย่างดีนะครับแล้วก็เราได้มาคำนวณว่ามีผลผลิตประมาณเท่าไรเป็นการเหมาส่วนทั้งหมดเทคนิคการขายของกลุ่มแต่ละกลุ่มเหมือนกันหมดพอรวบรวมได้แล้วก็มีลงมาประมูลแล้วก็จะขายราคาเดียวกันหมดทั้งกลุ่ม
และสำหรับผู้บริโภค ทุกครั้งที่คุณเลือกซื้อทุเรียนจากแปลงใหญ่ตำบลตะโก นั่นไม่ใช่แค่การได้ลิ้มรสทุเรียนคุณภาพพรีเมียม แต่คุณยังได้สนับสนุนเกษตรกรไทยอย่างแท้จริง นี่คือทุเรียนชุมพรของดีที่เราภาคภูมิใจ สนับสนุนโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร กรมส่งเสริมการเกษตร